โครงการเป็ดไข่ไก่ไข่ 120 ตัวนะครับ ตอนนี้มาครึ่งทางแล้วครับ 3 เดือน เป็ดก็สมบูรณ์เต็มที่ ไก่ก็ชุดแรกก็ตัวโตนะครับ แต่ยังไม่น้ำหนักยังไม่ถึงเกณฑ์ 3 เดือนครับตั้งแต่วันที่ 9 กันยา 64 นะครับ ตอนนี้วันที่ 10 ธันวา เป็ดเหลืออยู่ 30 ตัวครับ แบ่งให้กับญาติไป 10 ตัว แล้วก็สูญเสียสูญหายระหว่างการเลี้ยงนะครับ ประมาณ 10 ตัวนะครับ ก็เหลืออยู่ที่ 30 ตัว เป็ดสมบูรณ์ดีครับ กินเก่งมาก มีอ่างน้ำให้ 1 อ่างนะครับ มี 1 บ่อ ไก่นี่ตัวโตแล้วครับ ชุดที่ 2 ซื้อมา 100 ตัวนะครับ ไก่ไข่ มาเลี้ยงเองเลยครับ เอามาตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบครับผม ตัวนี้ออกมาข้างนอกแล้วครับเนี่ย ตัวโตครับตัวโต นอนอยู่นู่นนี่ครับ มีไหนะครับ มีที่ให้น้ำ 2 ที่นะครับ ใช้น้ำฟ้าทะลายโจรป้อนทุกวันครับ กันไก่เป็นหวัดนะครับ ทำรังที่ซ่อนนะครับ ทำกองเศษใบไม้ อันนี้ตรงนี้ไฟกกครับผม ตอนนี้ก็ยังกกอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวนะครับ ก็ต้องเปิดไฟให้เขาสงสารนะครับ มี 2 ดวงนะครับ ไฟอยู่ที่โรงเรือนอีก 1 ดวงนะครับ รู้สึกว่าน่าจะฝุ่นเยอะนะครับเนี่ย ใส่ฟางครับเพื่อให้นอนอุ่นๆครับ เป็ดตอนกลางคืนร้องดังมากครับ เลี้ยงอยู่ข้างบ้านครับผม โครงการนี้น่าจะไปได้ด้วยดีครับ ไก่ไข่ตัวเล็กเหลือประมาณ 80 ตัวครับ แต่ตัวนั้นประมาณสัก 20 ได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ